สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่แฟนบอลไทย แล้วก็ผู้ที่ติดตามฟุตบอลไทย เป็นห่วงทีมชาติไทยชุด U17 อย่างมากเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ไม่ใช่ว่าเราหมดโอกาส ผมพูดในคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่าเราจะต้องโค่นซาอุให้ได้ โอกาสจะเหลือนะครับ เพียงนิดหน่อยเราก็ต้องฉวยไว้ ตอนนี้เรายังอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะครับ ความหวังเรายังมีและผมเชื่อมั่นในนักเตะไทยเราชุดนี้นะครับว่าสามารถผ่านเข้ารอบได้อย่างแน่นอน ถ้าเราตั้งใจเสียอย่างนะครับ รวมพลังรวมใจในการให้กำลังใจและเชียร์นะครับ พอดีนะครับผมไปพบการจัดตัวผู้เล่น line up 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงนะครับ ของพูดก็ได้ครับของเพจคุณโกศินนะ ผมรู้สึกเห็นด้วยและรู้สึกว่าเป็นทีมที่มีเหตุมีผล สอดคล้องนะครับกับที่ผมวิจารณ์เกมนี้มาตั้งแต่วันที่แข่งขันเสร็จนะครับกับอุซเบกิสถานว่าเรามีจุดอ่อนอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าสนใจมากการจัดตัวผู้เล่นในลักษณะนี้เนี่ยทำให้ลดช่องว่างแล้วนะครับทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยดูเป็นทรงมากขึ้นนะเท่าที่ผมดูนะภูมิระพีนะผู้รักษาประตูดีแล้วครับ ส่วนคู่หลังก็สุภวิทย์กับคณพจน์นะโอเคครับ ส่วนตรงกลางนะที่ผมบอกว่าตรงกลางมิดฟิลด์เราเนี่ยอ่อนไปหน่อยนึงนะครับ ก็ต้องเติมมาด้วยภานุพงศ์หรือเจ้าโฟกนะครับ กับชัยวัฒน์นะครับ ยืนคู่กับดนุพลเหมือนเดิม ภานุพงศ์เนี่ยจะช่วยอีกแรงหนึ่งในการที่จะสนับสนุนเกมรุกเพื่อช่องโหว่บริเวณแดนบนของเราในแดนมิดฟิลด์เนี่ยลดลง ส่วนศิวกรให้ยืนหน้าไปก็ไม่ผิดอะไรครับ เพราะว่าแน่นอนครับแขกจะต้องจับตัวซินวาแน่นอน ศิวกรจึงเป็นนะครับตัวสำคัญที่จะทำประตูที่นะครับจะเป็นเซอร์ไพรส์ในวันพรุ่งนี้ด้วย ส่วนทางด้านซ้ายก็คือณัฐกิจโพสีนะถูกต้องแล้ว เพราะว่าน้องณัฐกิจเนี่ยเล่นดีครับ ในลักษณะกระชากลากเลื้อนได้ ส่วนตัวแปรสำคัญนะ ถ้าเกิดว่าปรเมศละอองดีสามารถลงได้นะครับ เป็นวิงแบ็กฝั่งขวาเนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนี้นะครับที่เราพ่ายให้กับอุซเบย์ไปเนี่ยเรามีปัญหานะครับตรงบริเวณวิงแบ็กบริเวณฝั่งขวาพอสมควร เราเสียประตูก็เพราะจุดนั้นแหละครับที่เป็นช่องโหว่สำคัญ และปรเมศละอองดีสามารถเติมเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้ายืนอยู่หลังซินวาเนี่ยได้เรื่องครับ การแทงบอลการกระชากลากเลยเนี่ยผมคิดว่าจะดีมาก และตรงนี้เองครับจะช่วยคณพจน์ด้วยนะครับ ถ้าปรเมศยืนตรงนั้น แล้วก็ภูริพันธ์นะครับ ยืนอยู่ด้านสุภวิทย์ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ผมคิดว่าก็ช่วยได้พอสมควร นักเตะคนใดที่เราไม่มั่นใจห้ามส่งลงเด็ดขาดครับ ห้ามส่งลงเด็ดขาดเลยในแมตช์ที่เจอซาอุดิอาระเบียนี่เป็นแมตช์ตัดสินชะตากรรมของ U17 ของเราเลยนะครับ ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้อีกแล้วครับ รวมกันเป็นทีมขึ้นมาได้ U17 ทีมนี้เนี่ย ก็ในแมตช์วันพรุ่งนี้แหละครับสำคัญที่สุดกับนัดเจอกับจีนอีก2แมตช์นี่แหละ อย่างอื่นไม่มีแล้วครับ โอกาสสุดท้ายแล้วสำหรับ U17 รุ่นนี้นะ ต้องบอกกับทุกคนนะครับ ทั้ง 23 คนตัวจริงตัวที่มีชื่อผู้เล่นนะครับ รวมทั้งสตาฟทีมงานทุกคนว่า ครั้งนี้นะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เราจะแก้ตัวในการเอาชนะซาอุดิอาระเบียในวันพรุ่งนี้ให้ได้ การจัดตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ผมมองดูแล้วเนี่ย ที่ผมเอานำมาลงให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมคิดว่ามันปิดจุดอ่อนได้เกือบหมด แล้วก็การเล่นในลักษณะเพรสแดนบนถูกต้องครับไม่ปล่อยนะเห็นเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ปล่อยให้เขานะครับกดมาถึงบริเวณหน้าประตูเราง่ายๆตรงนั้นถูกต้องครับเราปล่อยให้อุซเบย์เล่นง่ายเหลือเกินครับ แล้วก็วิงแบ็กของเราก็อ่อนพอสมควรนะไม่สามารถจะเล่นได้แล้วก็ทางเซนเตอร์แบ็กเราก็ยังเล่นติดประมาทด้วยจุดนี้จะต้องกำจัดให้หมดครับจะต้องกำชับนักเตะทั้งหมด แล้วตอนนี้ต้องให้ซินวาร่วมกับทีม 100% มีเพื่อนบอกว่านะครับซินวาอาจจะมีเวลาซ้อมกับทีมแล้วทำไมถ้าเป็นผมนะเอาจริงเถอะ ผมขอพูดหน่อยเถอะครับ ถ้าผมได้ซินวามานะ ผมจะให้นักเตะ11ตัวจริงอะ ซ้อมในสนามนะผมจะมีแค่10ตัว และตัวหนึ่งเป็นตัวแทนซินวานะผมจะซ้อมแบบนี้เลยและผมจะ scout ดูซินวาแล้วคุยกับซินวาว่าซินวาเล่นแบบไหนอ๋อซินวาชอบเล่นแบบนี้นะเขาสามารถทะลุทะลวงได้แบบนี้ผมจะให้นักเตะทั้ง10ตัวนะ เล่นเพื่อ support ซินวาเลยซ้อมรอเลยและไม่ใช่นักเตะทั้ง10ตัวไม่สำคัญเราเล่นระบบไหนมันก็สำคัญเหมือนกันแต่เราจะโง่ทำไมล่ะเราจะไปเล่นให้ซินวาอยู่นอกเกมของแท็กติกเราทำไมล่ะครับ ทำไมเราไม่เชื่อมแท็กติกเราเข้าหาซินวาแม็กเซสเหรอครับ เขาเป็นผู้เล่นในระดับโลกนะผมบอกไว้ก่อนนะ มันโชคดีแค่ไหนนะเวียดนามก็ยังไม่ได้ตัวเหมือนเรานะอินโดเวียดนามเขาแอบอิจฉาเราแทบตายนะเราได้ซินวามานะ เขาไม่มีนักเตะอย่างเรานะครับ ในเมื่อเรามีแล้วทำไมเราไม่จัดรูปเกมนะในการฝึกซ้อมหนักๆเลยเว้นที่นั่งที่หนึ่ง นะครับอย่างที่ ขออภัยนะครับเอ่ยนามคุณโกศินทร์จัดมาเนี่ยให้ซินวายืนอยู่บริเวณฝั่งขวาคล้ายปีกขวาเนี่ย ปีกซ้ายเป็นณัฐกิจเนี่ยถูกต้องครับ ณัฐกิจเนี่ยที่จริงแล้วซินวาเขาถนัดปีกซ้ายนะแต่ณัฐกิจเนี่ยอาจจะไม่ถนัดปีกขวาถ้าเอาณัฐกิจโพสีเนี่ยมาเล่นปีกขวามันจะฝืน ซินวาเนี่ยเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเอาไว้ตรงขวาก็ได้ครับ น่าจะมีประโยชน์เหมือนกันก็ใช้ได้ครับการจัดแบบนี้ผมถือว่าโอเคเลยดีที่สุดแล้วเท่าที่มีแต่มันต้องมีวงเล็บด้วยว่าปรเมศละอองดีจะต้องลงสนามได้ด้วย ถ้าปรเมศลงไม่ได้ใครล่ะครับจะไปยืนตรงนั้น นะครับจะเป็นใครครับ จะต้องมีฝีเท้าระดับชัยวัฒน์เงินมานะครับ ต้องมีฝีเท้าระดับหลายๆคนน่ะที่ต้องเป็นท็อปเลยนะครับยืนวิงแบ็กฝั่งขวาเนี่ย เพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดเสียประตูครับ ถ้าเป็นเซียนพระก็คือจุดจ่ายเงินแหละครับ เขาจะจ่ายเงิน10 ล้านก็จุดตรงวิงแบ็กฝั่งขวาเราเสียประตู2ประตูก็เพราะตรงนั้นแหละ ในนัดที่เจอกับเนี่ย อุซเบกิสถานเนี่ย วิงแบ็กเราหลุดครับ เซนเตอร์เราเนี่ยเอาไม่อยู่ มันทำให้เราเสียประตูนะครับ ตรงปรเมศยืนนี่แหละ วิงแบ็กฝั่งขวานี่แหละเป็นรอยรั่วรูเบลเลอร์เลยครับ ตรงนั้นนะถ้าปรเมศยืนตรงนั้นโอเคไม่ต้องเอาปรเมศมายืนปีกก็ได้ เพราะนักเตะอย่างน้องปั๊บปรเมศเนี่ยเขาสามารถทะลุทะลวงขึ้นมา คล้ายๆโกอุ้มนี่แหละครับ หรือเขาเล่นคล้ายๆกับ นิโคลัสมิเกลสัน ถึงเขาจะเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาแต่ก็ทะลุทะลวงมาถึงกรอบเขตโทษได้นะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการหนุนซินวา คือบอลจะถึงซินวาแน่นอนถ้ามีปรเมศยืนตรงนั้น นะครับ และชัยวัฒน์เงินมาเนี่ย วันสองวันผมพูดไม่ทันแล้วแหละ มันจะต้องจับซ้อมกับซินวาเลยชัยวัฒน์เงินมาเนี่ย ให้เขายืนอยู่ฝั่งขวาข้างๆซินวานั่นแหละ ต้อง support ตรงนั้นเลย และศิวกรเนี่ย นะครับ จะต้องซ้อมหนักๆเลย เพราะว่าศิวกรจะเป็นตัวฟรีสามารถยิงประตูได้อย่างสะดวก ศิวกรจะต้องเฉียบขาดในการยิงประตูเพราะเขาแน่นอนครับ ซาอุดิอาระเบียเขาประกบซินวาแม็กเซสแน่นอน แต่ผมเชื่อนะประกบไม่อยู่หรอกครับ ซินวาแม็กเซสเนี่ย ในการเลี้ยงตะลุยเข้าไปเนี่ย ถ้าซาอุจะจับเขาอาจจะจับได้แค่2ครั้งแต่ครั้งที่3ซินวาจะฉีกแผงรับเลย รอดูสิครับไม่เชื่อผม ระดับฟุตบอลคือระดับฟุตบอลนะครับ ผมคิดว่าซินวาฉีกแผงรับได้ แต่อาจจะมีลักษณะว่า2ครั้งแรก อาจจะโดนสกัดอาจจะโดนรุม2รุม3เป็นเรื่องปกติครับ แต่ลองให้ซินวาวิ่งเข้าสัก 3-4 ครั้งดูสิครับ ผมคิดว่าแผงรับของซาอุดีอาระเบียเนี่ยฉีกกระจุยแน่ และตรงนั้นแหละครับ ถ้าซินวาพลาดศิวกรต้องยิงครับ ต้อง train กันแบบนี้ครับ ถ้าอยากชนะซาอุ แล้วทีนี้พอมีปรเมศละอองดี ยืนขวานะวิงแบ็กภูริพันธ์ยืนซ้ายนะครับ ผมอุ่นใจขึ้น และตรงกลางพอมีพานุพงศ์หรือเจ้าโฟกเข้ามายืนอีกคนหนึ่งช่วยดนุพลกับช่วยชัยวัฒน์เนี่ย ผมก็ดีใจขึ้นอุ่นใจขึ้น นะครับ ต้องขอบคุณเลยนะจัดตัวผู้เล่นเนี่ยผมต้องขอพึ่งเพจของคุณโกศินทร์นะ ถือว่าจัดได้ดีครับ จัดได้ดีนี่แหละครับ คือตอบโจทย์เลย line up ตัวนี้ตอบโจทย์มาก นะครับ ก็ขอภาวนานะ ขอให้มันออกมาในรูปแบบที่ เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการชนะซาอุดิอาระเบีย และชนะจีนนะครับ การจัดตัวผู้เล่นในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันตอบโจทย์ทุกโจทย์ นะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะจัดแบบนี้ นะครับ แล้วพอดีนะครับตรงใจผมมาก ของเพจคุณโกศินทร์นะที่จัดมาแบบนี้ผมก็เลย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนำเอามาลงให้เพื่อนๆดูว่านี่ครับเนี่ยการจัดตัวผู้เล่นแบบนี้ตอบโจทย์ นะครับ ไม่ต้องโยกณัฐกิจมาทางขวาก็ได้ ผมคิดว่าซินวาน่าจะคุมขวาอยู่ ถึงแม้ว่าซินวาจะเล่นเป็นตำแหน่งปีกซ้ายในแมนยูนะ เขายืนตรงนั้นนะเหมาะสมแล้ว นะครับ แล้วก็ ที่จริงแล้วมันก็อยู่ที่การซ้อมวันนี้กับวันพรุ่งนี้ด้วยแหละครับว่า จะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างซินวาแม็กเซสกับชัยวัฒน์เงินมากับปรเมศละอองดี3ตัวผู้เล่นเนี่ย นะครับ ที่เขายืนอยู่ฝั่งขวาร่วมกันเนี่ย มันจะต้องซ้อมความสัมพันธ์ในการเชื่อมโยงในการที่จะจ่ายบอลแทงบอลนะ ให้คล่องตัว ส่วนศิวกรเนี่ยต้องทำหน้าที่นะอย่างน้อยต้องได้ 1-2 ประตูยืนอยู่ตรงนั้นนะ จะต้องเบิกสกอร์ให้ได้ เพราะว่าด้านหลังมีชัยวัฒน์มีซินวานะครับ อยู่ตรงปีกปรเมศดันอีกคนนึงอ่ะ ได้เรื่องครับได้เรื่องแน่นอนถ้าจัดแบบนี้เนี่ยรอเชียร์กันได้เลยครับวันพรุ่งนี้ครับคลิปนี้พูดไม่ยาวครับ11ตัวผู้เล่นพูดสั้นๆขอบพระคุณเพจคุณโกศินทร์นะครับ สำหรับการจัดตัวผู้เล่นพอดีผมไปเจอเนี่ยผมอดพูดไม่ได้เรื่องนี้เลยนะครับนำมาพูดให้เพื่อนๆฟังเพื่อเป็นความหวังว่าพรุ่งนี้เรามีสิทธิ์โค่นซาอุดิอาระเบียแน่นอนถ้าเราวางแผนดีๆนะครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้า กำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.